สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำทาร์ตผลไม้นะคะ Fruit tart แล้วก็จะทำอันนี้เป็นตัวทาร์ตนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่ผลไม้นะคะ มีบลูเบอรี่ แล้วก็จะมีกีวี สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะคะ อันนี้จะมีคลิปทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้นะคะ อันนี้ก็บลูเบอรี่ก็ทำเป็นลูกส้ม ริบบิ้นนะคะจะใช้ ที่ทำเป็นทาร์ตนะคะ ใช้ สิบห้า นิ้ว สี่เส้นค่ะ เบอร์สองนะคะ สตรอเบอรี่ใช้ริบบิ้นสีแดง จุดขาวนะคะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้ว ตัด ตัดริบบิ้นเบอร์สองให้เล็กลง ตัดออกสัก สอง มิลค่ะ จะเหลือขนาดเท่านี้ อันนี้คือเบอร์สองนะคะ ตัดออก สอง มิล ลูกสตรอเบอรี่มันจะได้เล็กหน่อยนะคะ ใส่ทาร์ต ใส่ตัวทาร์ตแล้วมันจะได้ไม่ ไม่ดูใหญ่เกิน บลูเบอรี่ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นใบแฉก ห้าแฉกนะคะ ไว้ตกแต่งตัวสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ก็จะใช้ริบบิ้นสีม่วง ความยาว สิบสี่ นิ้ว สอง เส้น แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งตามยาวได้ สี่ เส้นนะคะ ก็จะมาทำได้ลูกเล็กๆน่ารักแบบนี้ค่ะ
อันนี้กีวีนะคะ
ใช้ความยาว
ทำเป็นลูกส้ม
สิบห้า นิ้ว สี่ เส้น ใช้เบอร์สอง แล้วก็ตัดแบ่ง ตัดแบ่งออก สาม นิ้วนะคะ ตัดเยอะกว่าสตรอเบอรี่หน่อย ก็จะได้เส้นเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็จะมีปากกาสีดำเมจิก ทำจุดจุดจุดเป็นเม็ด เม็ดกีวีนะคะ แล้วก็จะมีแม็ก มีกรรไกร มีปืนกาว แล้วก็อันนี้นะคะ ไว้ปิดท้าย ปิดหรือไม่ปิดก็ได้ มันจะเห็นรอยแม็กนิดนึง ตัดนิ้วครึ่งสองเส้นค่ะ ถ้าไม่ปิดก็ไม่เป็นไร มันอยู่ด้านล่าง ทำตัวทาร์ตกันนะคะ พับครึ่งริบบิ้น เอาด้านที่ไม่มีขอบทองออกมา จากนั้นนะคะ ตั้งฐานสี่ เส้นแรกตั้ง เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง แล้วก็เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนเอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง จากนั้นทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้นค่ะ ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น ได้ฐานแปดแล้วนะคะ ทีนี้เราหยิบขึ้นมา สองเส้นค่ะ ซ้ายขวา ขวาทับซ้ายนะคะ เส้นด้านซ้ายจะเบี่ยงมาอยู่ทางด้านขวา จากนั้นมือซ้ายประคองไว้ค่ะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งหยิบ จากนั้นเส้นซ้ายนะคะ เบี่ยงมาอยู่ทางขวาแล้วเราบิดลง บิดลงแล้วเอานิ้วนางกับนิ้วก้อยฝั่งซ้ายช่วยหยิบไว้ บิดเกลียวลงมาเลยนะคะ แล้วเราก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทน มาไขว้กันแบบนี้เหมือนเดิม แล้วเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายก็บิดลงมา บิดเกลียวลงมานะคะ หยิบขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็บิดลง ขยับบนไปด้วยนะคะ หยิบขึ้น บิดลง นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ หยิบขึ้น บิดลง สุดท้ายแล้วค่ะ บิดลงมา เหลือเส้นบนหนึ่งเส้นนะคะ ก็บิดเกลียว โค้ง สอดเข้าไปห่วงแรกที่เราทำไว้ค่ะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เราก็จะพลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านจัดริบบิ้นกัน เส้นขอบทองนะคะ จะต้องพลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการพาดสอง เส้นมันจะนอนหน่อยหน่อยนะคะ จะดูยากนิดนึง ค่อยๆพาดไป หยิบทางเส้นทางซ้ายมา แล้วก็พาด นับไปหนึ่ง สอง แล้วก็พาดไปค่ะ นิ้วชี้หยิบไว้ เส้นถัดมาเลยค่ะ เรียงมา นับไปหนึ่ง สอง แล้วก็พาด ถัดมาค่ะ หนึ่ง สอง พาด ขยับวนมาเรื่อยๆนะคะ นับ หนึ่ง สอง แล้วก็พาด หนึ่ง สอง พาด สุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง พาด เหลือด้านบน สอง เส้น เส้นนี้นะคะ เอาเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด เส้นสุดท้ายแล้ว เข้าห่วงเดียวกันค่ะ ออกห่วงที่สอง ครบ แปด เส้น ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขยับนิดหน่อย จากนั้นเราก็พับเก็บเลย พาดทับกันไปนะคะ วนหยิบขึ้นมา พับเข้าไปหากึ่งกลาง จากนั้นเราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ ตรงก้นนะคะ ถ้าใครอยากจะปิดรอยแม็กก็ใช้ริบบิ้นนิ้วครึ่งนะคะ สองเส้น แล้วก็แปะลงไปใช้กระดาษกาว เอ่อ ใช้ปืนกาวนะคะ ยิง แล้วก็แปะลงไปแบบนี้ หรือถ้าไม่แปะเราก็ปล่อยไว้ได้ เพราะว่ามันจะอยู่ด้านล่างค่ะ พับครึ่งค่ะ เส้นแรกตั้งนะคะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้น ด้านบนเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นค่ะ จากนั้นหยิบสี่เส้น พาดกันไป ทับไป แบบนี้ค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบขึ้นมาแทน ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทรงนี้ ด้านหลังมีห่วงแบบนี้ ขวาแรกปล่อยลงก่อน ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกนะคะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม แล้วก็ดึง ใส่เหรียญเข้าไปเลยนะคะ เราจะใส่เหรียญไว้ในลูกสตรอเบอรี่กับกีวีนะคะ จากนั้นพลิกกลับด้าน ทำการพาดสอง หยิบมาหนึ่งเส้นนับ หนึ่ง สอง พาด เรียงเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง พาด เรียงไปเรื่อยๆเลย ข้ามสอง เหมือนเดิม ข้ามสอง ข้ามสอง สุดท้ายค่ะ พาดไปทั้งหมดหกเส้น เหลือด้านบนสองเส้น เส้นนี้นะคะ เข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด ถัดมาค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง จากนั้นก็ดึงให้กระชับ แล้วพลิกกลับด้าน เก็บริบบิ้นกัน นับ หนึ่ง สอง สาม เก็บเลย ทีนี้ก็ใส่เม็ด วาดเม็ดลงไป บนลูกกีวีนะคะ ระบายไปตรงขอบขอบ ทำเป็นคล้ายๆรูปหยดน้ำค่ะ ทีนี้มาตกแต่งกันเลย สตรอเบอรี่จะขึ้นคลิปขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกส้มด้วย วิธีการไม่ยาก แปะตกแต่งเข้าไปก่อนทีนี้ เอาทาร์ตมา เอาสำลีมา สำลีก็รองไปนิดหน่อยนะคะ ยิงปืนกาว เราก็ลองจัดดูก่อน จะวางประมาณนี้ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ริมนี้นะคะ เอียงไป กีวีตรงนี้ ก็ยิง แล้วก็เอาบลูเบอรี่บังไป เอา เอาด้านที่ไม่มีรูนะคะ มาด้านหน้าจะได้สวยๆ ไม่งั้นมันจะโบ แล้วก็แปะเข้ากับสตรอเบอรี่กีวีด้วยนะคะ จะได้ไม่หลุดนี่ค่ะ พอแห้งดีแล้วนะคะ ก็จะได้ทาร์ตผลไม้แล้ว